Prudential Scenic Marathon จันทบุรี สองพันยี่สิบสี่ งานวิ่งมาราธอนสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี ได้จัดขึ้นท่ามกลางความประทับใจ ในบรรยากาศอันงดงามของชายหาดแหลมเสด็จ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน โครงการพระราชดำริ ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี งานครั้งนี้ถือเป็นสนามปิดท้ายของซีรีส์ซีนิคปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นซีรีส์สนามวิ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดแห่งปี โดยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซีนิคมาราธอนซีรีส์ได้พานักวิ่งสายเที่ยวจากทั่วประเทศ ร่วมเดินทางผ่านสนามวิ่งที่มีเส้นทางงดงามและน่าประทับใจใน ห้า สถานที่ ไม่ว่าจะเป็นสนามปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สนามชายหาดคุ้งวิมานจังหวัดจันทบุรี สนามชายหาดแหลมเจริญจังหวัดระยอง สนามชายหาดนพรัตน์ธาราจังหวัดกระบี่ และมาปิดท้ายที่สนามมาราธอนหาดแหลมเสด็จ จังหวัดจันทบุรีสนามนี้ ซึ่งถือว่าเป็นสนามบ้านเกิดของซีนิคมาราธอนที่จัดขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้กลายเป็นซีรีส์สนามวิ่งเชิงท่องเที่ยวที่นักวิ่งต่างรอคอย สำหรับครั้งนี้มีนักวิ่งเข้าร่วมกว่า สามพันห้าร้อย คนจากทั่วประเทศ ไฮไลท์ของงานคือการแข่งขันระยะมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ซึ่งมีผู้ชนะอันดับหนึ่งฝ่ายชาย คือเฟคาดูเดเกฟานักวิ่งชาวเคนยา ที่ทำเวลาได้ สองชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที สิบหก วินาที และฝ่ายหญิงคือทาเทนาจากรัสเซีย ทำเวลาได้ สองชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที สี่สิบเก้า วินาที